안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean Together และวันนี้เราก็อยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับ 어떡해 แล้วก็ 어떻게 นะครับสองคำนี้มันคือยังไงกันแน่ มันคือคำเดียวกันหรือเปล่า หรือมันคือคนละคำและมันใช้แทนกันได้ไหม เอาละครับ วันนี้เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ ผมคิดว่าคำว่า 어떡해 เพื่อนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะ ส่วน 어떻게 ก็หลายๆคนอาจจะเคยใช้หรืออาจจะรู้จักนะครับ แต่ว่าอาจจะงงว่าเอ๊ะมันเป็นคำเดียวกันหรือเปล่า หรือมันใช้แทนกันได้ไหม มันมีความแตกต่างยังไง วันนี้จะมาพูดให้ฟังนะครับคำว่า 어떡해 แรกนะคราวนี้ บางคนอาจจะสงสัยเอ้าสองคำนี้มันออกเสียงเหมือนกันเป๊ะเลยเหรอ ใช่ครับ มันออกเสียงเหมือนกันเป๊ะ ก็เลยทำให้หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ มัน มัน มันไม่ใช่คำเดียวกันนะครับ แล้วมันก็แตกต่างกัน เพราะเวลาบางครั้งเนี่ย คนที่ใช้ 어떡해 คำแรกกับคนที่ใช้ 어떡해 คำที่สองเนี่ย เขาไม่ได้อยากจะสื่อความหมายเดียวกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันมันออกเสียงเหมือนกันปุ๊บ มันก็เลยอาจจะเกิดความสับสนนิดหน่อย 어떡해 คำแรกเนี่ยจะเป็นคำที่เป็นคำพื้นฐานของมันอยู่แล้ว มาจาก 어떻다 นะก็คือ ยังไงบางครั้งเนี่ย เวลาเรา การที่ใช้คำเนี้ยมันจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไง คือความหมายมันคือยังไง เช่น เวลาเราหลงทางใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยจะไปยังไงดีแล้ว 어떡해 어떡해 หรือเวลาเกิดปัญหาขึ้นแล้วเราก็จะเอ้ยยังไงดีอ่ะ 어떡해 어떡해 นะเราจะใช้คำนี้อยู่แล้วนะครับเป็นเหมือนอุทานไม่ 어떡해 어떡해 ส่วน 어떻게 คำที่สองเนี่ยคำที่สองนี่นะครับมันเกิดจากเอ่อมันเป็นคำย่อนะครับมันเป็นคำย่อมาจากคำว่า 어떻게 해요 นะครับ 어떻게 해요 นะครับเป็นคำย่อของคำนี้ไว้แล้ว 어떻게 해요 คำนี้ก็หมายเลยหมายถึงว่า ทำยังไงคือ 어떻게 คำนี้คือยังไงเฉยๆยังไง มันใช้ไม่ใช่อธิบายเมื่อแบบเราไม่รู้ว่าจะทำยังไง เราไม่รู้จะอะไรยังไงนะครับ ส่วน 어떻게 해요 คือทำยังไงเลยทำก็คือหมายถึงกริยาการกระทำนะครับว่าทำยังไงดี สิ่งนี้มันทำยังไงดี หรือว่าจะทำยังไงดีนะครับ 어떻게 นะครับ ซึ่งเวลาที่พูดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่เวลาเขียนในเวลาบางทีส่งหากันอ่ะ 어떻게 어떻게 ทั้งสองนี้อันนี้จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเวลาเวลาพูดในบางครั้งเนี่ยก็มีคนพูด 어떡해 โดยที่ไม่หมายถึง 어떻게 คำนี้นะครับ คือพูดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีหมายถึงแบบอาจจะทำงานอยู่ 어떻게 นะเขาพูดคำนี้แหละ แต่แน่นอนว่าในเมื่อมันออกเสียงเหมือนกันเราก็อาจจะแบบมีความคิดว่าบางบางบางคนอาจจะสงสัยสมมติว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้อยากจะพูดว่าเอ๊ะทำยังไงดีล่ะนะแบบว่าเอ๊ะยังไงดีอ่ะว่ามีเกิดปัญหา แต่เขาถามว่า แล้วคุณจะทำยังไง 어떻게 เขาใช้คำนี้ สมมติว่าเราเราไม่รู้ว่าคำนี้มันหมายความว่าทำยังไงนะแต่เขาว่าเฮ้ยแล้วยังไงดี แล้วคิดเอ๊ะทำไมไม่ต้องถามว่ายังไงล่ะ ก็แบบเหมือนกับว่าสิ่งเนี้ยเราก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่ามันจะทำยังไง <laughs> เราก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอว่ามันจะมี step หนึ่ง สอง สาม แต่เขาพูด 어떡해 ขึ้นมาหมายถึงว่าเออแล้วคุณจะทำยังไงด้วยวิธีเหล่านี้อะไรนี้นะครับ 어떡해 and 어떻게 นะนั่นละต่อไปเนี่ยวันนี้ที่เพื่อนรู้ความหมายของคำเหล่านี้เนี่ยในสถานการณ์ที่เขาพูดเราจะได้เข้าใจความหมายได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ บางครั้งเราก็จะจะเราจะคิดว่า เอ๊ะเขาไม่น่าใช้ 어떡해 เนี่ย เพราะว่าเรารู้สึกอยู่แล้วว่ามันก็ไม่ใช่อะไรที่แบบว่าต้องแบบ panic ต้องแบบตกใจไม่ไม่ใช่สถานการณ์ที่แบบต้องรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วยังไงกับอันนี้ดีเนี่ย เออนะนั่นแล้วเขาถาม 어떡해 ก็เลยในความหมายที่แบบว่า เออแล้วเราจะทำยังไงทำยังไงนะไม่ใช่ 어떡해 ที่เป็นแบบโอ้ยังไงดีวะเนี่ยเออเออยังไงดีนะครับ อย่างนั้นเองนะครับก็จะได้เข้าใจได้ถูกต้องขึ้นและที่สำคัญเวลาพิมพ์ส่งนะครับ ต้องบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดันมีบางคนนะจังไรทำอย่างนี้จริงนะบางคนก็อาจจะมีการใช้ 어떡해 คำนี้เพื่อมาแทนคำนี้ด้วย ก็เลยอาจจะทำให้เราแบบ สับสนงงงวยนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะที่เพื่อนสามารถนำเอาไปใช้เอาไปปฏิบัติได้นะครับ แล้วถ้าใครชอบใจนาสาระดีอย่างนี้ หรือแบบว่ามาแชร์กันนะครับ ว่าเคยเจอสถานการณ์นี้ในชีวิตจริงไงก็คอมเมนต์ไปด้านล่างได้เลยนะครับก็คอมเมนต์ที่มานี่นำเกจุเซโยแล้วก็แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คือรอมแต่ไม่ชิกันตัวมานโยอันยอง สวัสดีครับ